เมื่ออัจฉริยะได้พบว่าโลกความจริงไม่ได้เหมือนอย่างที่เขาเห็น หลักการของคณิตศาสตร์ที่เขาเชื่อมั่นจะนำพาเขากลับสู่โลกของความเป็นจริงได้หรือไม่ ณ มหาวิทยาลัยปรินสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา อาจารย์ก็กำลังกล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักคณิตศาสตร์ และที่เห็นกำลังพ่นควันปุ้ยๆกันอยู่เนี่ย ไม่ได้เป็นอันธพาลหรือว่ากำลังไล่ยุงอะไรกันนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันได้ย้อนไปตั้งแต่ปี 1947 คือคนยังไม่รู้พิษภัยของบุหรี่ดีพอ ก็เลยไม่ได้ห้ามสูบในที่สาธารณะ อาจารย์ก็พูดประมาณว่าที่อเมริกาชนะสงครามโลกครั้งที่2ได้ นั่นเป็นเพราะว่านักคณิตศาสตร์ได้ถอดรหัสลับของญี่ปุ่น รวมถึงนาซีเยอรมันได้สำเร็จ ก็พูดยกหางนักคณิตศาสตร์เต็มที่นะ เพราะพี่แกก็เป็นนักคณิตศาสตร์เหมือนกัน และก็หวังว่าใครสักคนในห้องนี้จะกลายเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คนต่อไป เป้าหมายของนักศึกษาทุกคนที่มาเรียนที่ปรินสตันนั่นก็คือการได้ไปทำงานที่วีเลอร์แลบมหาวิทยาลัย MIT ทุกคนก็ต้องแย่งกันส่งงานวิจัย ผู้ที่มีงานวิจัยอันเป็นเลิศหนึ่งเดียวเท่านั้นจะได้รับคัดเลือกไปวีเลอร์แลบ สำหรับตัวเก่งก็มีกันอยู่2คนด้วยกัน คนแรกชื่อว่ามาร์ตินแฮนเซนก็เป็นเด็กเทพในเมืองปรินสตันอยู่แล้ว เขาเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับ เพราะว่าเป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด และอีกคนหนึ่งนั่นก็คือพระเอกของเรื่องนะครับ เขามีชื่อว่าจอห์น แนช อัจฉริยะลึกลับจากเวสต์เวอร์จิเนีย และที่ผมบอกว่าลึกลับเนี่ย เพราะว่าพี่จอห์น แนชแกชอบทำอะไรแปลกๆ แถมมาจากแดนไกลด้วย จอห์น แนชเป็นคนที่มีอัธยาศัย และก็มนุษยสัมพันธ์ที่ห่วยแตกมาก และเป็นคนที่ชอบพูดอะไรไม่ค่อยคิดถึงจิตใจผู้ฟังเท่าไหร่ อย่างมาเจอเพื่อนครั้งแรกก็ไปทักเพื่อนว่าเน็กไทแกน่าเกลียดมาก หรือแม้แต่เจอกับมาร์ตินก็มาบอกว่าได้อ่านงานวิจัยของมาร์ตินแล้ว มั่นใจว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่ จริงๆพี่จอห์นแกเป็นคนหล่อนะ แต่ก็ความหล่อนี่มันแพ้ความปากหมาแกไง อย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งไปเที่ยวบาร์กับเพื่อนๆ ปรากฏว่ามีสาวคนหนึ่งมาปิ๊งแก เพื่อนก็บอกให้เข้าไปคุย พี่จอห์นเดินเข้าไป แล้วก็ไปขอสาวว่าผมขอแลกเปลี่ยนของเหลวกับคุณได้ไหม แล้วมันก็โดนตบหน้าไปตามระเบียบ เพื่อนๆนี่พากันฮาแตกเลย ด้วยเหตุนี้มันทำให้จอห์นเนี่ยไม่ค่อยจะมีเพื่อนสนิทเท่าไหร่ คนที่น่าจะซี้กับจอห์นที่สุด นั่นก็คือชาลส์เฮอร์แมน รูมเมทขี้เมา ซึ่งในตอนแรกก็ไม่ค่อยถูกขี้หน้ากับจอห์นเท่าไหร่ แต่ว่าพอชาลส์ชวนจอห์นไปโก๊งเหล้าทั้งคู่ก็เลยมีโอกาสได้คุยกัน จอห์นได้เล่าว่าตัวเขาเองโตมาอย่างขัดสน แถมยังมีปมด้อย แม่เนี่ยตั้งชื่อกูว่าจอห์นอีกเป็นคนอเมริกา ไอ้เหี้ยกลายเป็นมีมโดนเพื่อนล้อเป็นจอห์นชาวไร่ไป นั่นทำให้จอห์นจำเป็นจะต้องคิดทฤษฎีที่มันแปลกใหม่แหวกแนว เพื่อจะได้รับการยอมรับ และถูกเลือกไปทำงานที่วีเลอร์แลบให้ได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงตัดสินใจที่จะไม่เข้าเรียน หรือแม้แต่อ่านหนังสือ เพราะไม่อยากจะถูกตีกรอบความคิด ไอ้เหี้ยแม่สมัยก่อนผมก็คิดอย่างนี้นี่หว่าทำไมโดนครูด่าวะโหไม่งั้นกูเป็นอัจฉริยะเลยนะเนี่ย ในสายตาของเพื่อนด้วยกัน บางคนก็มองว่าจอห์นเนี่ยเพี้ยน แต่สำหรับบางคนก็คิดว่าเขาเป็นอัจฉริยะ เพราะเขาชอบทำตัวแปลกๆ อย่างเขียนสมการคณิตศาสตร์จนเต็มหน้าต่างห้องสมุดเลย หรือในบางครั้งก็ไปเดินตามฝูงนกพิราบ แล้วก็พยายามบอกว่ากำลังถอดอัลกอริทึมการเคลื่อนไหวของฝูงนกพิราบอยู่ หลายเดือนผ่านไป จอห์นและมาร์ตินมีโอกาสเจอกันที่สนามของมหาวิทยาลัย มาร์ตินจึงท้าให้จอห์นมาเล่นเกมกระดานด้วยกัน ทั้งคู่จึงได้มีโอกาสดวลมันสมองกัน แต่ก็เป็นฝ่ายมาร์ตินเอาชนะจอห์นไปได้อย่างขาดลอย พี่จอห์นแกตามสไตล์ก็บอกว่าเกมมันคงมีปัญหา เดี๋ยวมึงรอกูไปเติมทูก่อน เดี๋ยวมึงเจอกันไอ้มาร์ติน กลับมาที่ห้อง จอห์นก็เครียดใหญ่ เพราะว่าคู่แข่งมันก็เก่งเหลือเกิน คือไอ้มาร์ตินเนี่ยมันไม่ได้เก่งแค่การเรียนอย่างเดียวนะ แต่หมากกระดานต่างๆ แม่งก็เก่งด้วย คือก็เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเหมือนกัน แถมตอนนี้งานวิจัยของมาร์ตินก็ได้ส่งให้อาจารย์ ทั้งงานวิจัยเชิงวิชาการ แล้วก็งานประยุกต์ ซึ่งคิดอาวุธลับให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐกำลังพิจารณาอยู่ถึง 2 ชิ้นด้วยกัน โหไอพี่มาร์ติน มึงไม่สร้าง time machine เลยล่ะ ส่วนพี่จอนที่ไม่ได้เข้าเรียนไม่ใช่ซุ่มคิดโปรเจกต์อะไรเลิศเลอนะ แต่ว่ายังคิดหัวข้อวิจัยไม่ออกด้วยซ้ำหลายเดือนต่อมาอาจารย์ก็เริ่มเป็นห่วงจอนเพราะไม่เคยเห็นเข้าเรียนเลย แถมงานวิจัยก็ยังไม่ส่ง จึงได้เรียกจอนมาพบ ซึ่งจอนก็ตอบอาจารย์ว่าตัวเขาเองกำลังคิดงานวิจัยที่มันแปลกใหม่อยู่ ยังไงก็ฝากอาจารย์ช่วยนัดพี่เบิร์ดมาให้เจอหน่อย คือพี่เบิร์ดที่ว่าเนี่ยคือศาสตราจารย์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะ อาจารย์นี่ก็โคตรจนปัญญาเลย เพราะว่าตอนที่ไอน์สไตน์มาอยู่ที่ปรินสตันเนี่ยเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวละ อาจารย์จะเจอไม่ยังเจอไม่ได้เลย จากนั้นอาจารย์ก็พาจอห์นเข้าไปที่ห้องจิบชาของมหาวิทยาลัย ซึ่งในขณะนั้นกำลังจัดงานให้กับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งกำลังได้รับรางวัลโนเบล จอห์นก็ได้เห็นทุกๆคนเอาปากกาทองมาวาง เพื่อเป็นเกียรติกับศาสตราจารย์ท่านนั้น แต่ถึงอย่างนั้นพอจอห์นกลับมาที่ห้องก็ไม่สามารถที่จะคิดงานวิจัยที่แปลกใหม่ออกมาได้ เขาเครียดจนทำร้ายตัวเอง ร้อนถึงชาลส์เฮอร์แมนต้องเข้ามาห้ามปราม เขาจึงได้สงบลง จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่จอห์นเอางานวิจัยไปนั่งคิดที่บาร์ปรากฏว่าเพื่อนๆเดินเข้ามาสะกิดและชี้ให้ดูสาวผมบลอนด์คนหนึ่งซึ่งมีทีท่าสนใจไอพี่จอห์นอีกแล้ว มาร์ตินจึงอ้างทฤษฎีของอดัมสมิธให้ทุกคนเนี่ยแข่งกันจีบนั่นจึงทำให้จอห์นคิดหัวข้อการวิจัยออกในทันที ทฤษฎีของอดัมสมิธกล่าวว่าให้ทุกคนทำดีเพื่อตัวเอง และผลประโยชน์จะดีสำหรับกลุ่ม ซึ่งจอห์นแย้งว่ามันยังไม่ใช่ผลที่ดีที่สุด ผลที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่ม นั่นก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกคนในกลุ่ม พยายามทำดีเพื่อตัวเอง และก็เพื่อกลุ่ม ดังนั้นทฤษฎีของอดัมสมิธนั้นผิด จอห์นยกตัวอย่างว่าหากเราทุกคนแย่งกันจีบสาวผมบลอนด์ในวันนี้ พวกเราก็จะขัดขากันเอง แล้วเธอก็จะเชิดใส่ แล้วพอพวกเราหันไปจีบเพื่อนเธอ พวกเราก็จะแห้ว เพราะไม่มีใครอยากเป็นตัวสำรอง แต่ถ้าในวันนี้พวกเราไม่มีใครจีบสาวผมบลอนด์แต่ไปจีบเพื่อนเธอกันทั้งหมด พวกเราก็จะไม่ขัดขากันเอง และพวกเราก็จะทำสำเร็จกัน ดังนั้นทฤษฎีของอดัมสมิธนั้นผิด จอห์นรีบกลับมาที่ห้องเพื่อพัฒนาทฤษฎีที่เพิ่งคิดออก รวมถึงพยายามเขียนกราฟ และแสดงสมการเพื่อพิสูจน์ความเป็นจริงให้ได้ในเชิงคณิตศาสตร์ ในที่สุดสมมติฐานของเขาก็ได้เสร็จสมบูรณ์และนำไปส่งแสดงให้กับอาจารย์ เมื่ออาจารย์ได้ตรวจสอบดูอย่างละเอียด ก็ได้พูดกับจอห์นว่า นี่เป็นการตีแสกหน้าทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่มีอายุยาวนานมากว่า 150 ปี และด้วยความก้าวหน้าขนาดนี้ เขาเชื่อว่าจอห์นจะสามารถเลือกทำงานที่ไหนก็ได้ เมื่อสิ้นเทอมนักศึกษาทุกคนก็ได้มาเลี้ยงแสดงความยินดีให้กับจอห์น จอห์นได้เลือกเบนเดอร์แล้วก็ซอไปเป็นผู้ช่วยเขาที่วีเลอร์แลบ มาตินคู่แข่งเองก็ได้มาเลี้ยงแสดงความยินดีกับจอห์นเช่นกัน 5 ปีผ่านไป พี่จอห์นตอนนี้แกก็ได้เป็นศาสตราจารย์จอห์น แนชแล้วนะ แถมกระทรวงกลาโหมได้เรียกตัวไปที่เพนตากอนให้ช่วยแยกแยะรูปแบบบางอย่างด้วย คือกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้จับรูปแบบตัวเลขบางอย่างได้ และพวกเขาก็มั่นใจเหลือเกินว่ามันคือรหัสลับ แต่คอมพิวเตอร์เนี่ยไม่สามารถจำแนกรูปแบบอะไรได้นะ จึงได้เรียกตัวให้ศาสตราจารย์จอห์น แนชเข้ามาช่วยดู พี่จอห์นแกมาจ้องดูกลุ่มตัวเลข และใช้การคิดสดด้วยตาเปล่า แต่เพียงไม่นานเท่านั้น เขาก็ค้นหาคำตอบของกลุ่มตัวเลขเหล่านี้เจอ จึงได้หันไปบอกกับนายทหารคนนั้นว่า ดิ่งงองูเลยเพื่อน ที่จริงแล้วพี่จอห์นแกขอแผนที่นะครับ แล้วก็บอกพิกัดตำแหน่งลงบนแผนที่หลายจุดด้วยกัน นายทหารพอได้ทราบก็สั่งการให้ทหารเฝ้าระวังจุดเหล่านี้ทันที พี่จอห์นสังเกตว่ามีคนคนหนึ่งยืนอยู่ด้านบน ดูเหมือนจะเป็นนายทหารระดับสูงจริงๆ เขาจึงถามว่าชายคนนั้นคือใคร แต่นายทหารก็ไม่ได้ตอบอะไร พร้อมกับให้ผู้ช่วย พาจอห์นออกนอกเขตหวงห้ามทันที กลับมาที่วีเลอร์แลบ ซอและเบนเดอร์จึงได้เตือนให้เขารีบไปเข้าสอน คืออีตาจอห์นเนี่ยมันชอบลืมเข้าไปสอนนักศึกษาประจำนะครับ เมื่อเข้าไปสอนก็พบว่านักเรียนเนี่ยนั่งรอกันเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว จะหมดเวลาแล้วว่างั้นนะ ในค่ำวันนั้นขณะที่จอห์นกำลังจะกลับบ้าน นายทหารที่จอห์นมองเห็นที่เพนตากอนได้มาหาเขา โดยแนะนำตัวว่าตัวเขาเองชื่อวิลเลียมแพรเชอร์ พร้อมกับกล่าวชื่นชมที่จอห์นได้ช่วยถอดรหัสที่เพนตากอน จากนั้นก็ได้เล่าถึงแผนร้ายของกลุ่มอิสระที่อยู่ในสหภาพโซเวียต โดยพวกมันมีแผนที่จะนำระเบิดนิวเคลียร์แบบพกพามาก่อการร้ายในแผ่นดินสหรัฐ พวกกลุ่มอิสระเหล่านี้มีการสื่อสารกันผ่านนิตยสารหลายๆฉบับ โดยการส่งเป็นรหัส วิลเลียมอยากให้จอห์นช่วยแกะรหัสเหล่านี้จากนิตยสารเอามาส่งที่เขตหวงห้าม วิลเลียมได้พาจอห์นเข้าไปในเขตหวงห้าม ซึ่งเดิมทีสมัยที่ประถมนิเทศมหาวิทยาลัยบอกกับจอห์นว่าตึกเหล่านี้มันคือโกดังร้าง แต่เมื่อพี่จอห์นเข้าไปภายในก็พบว่ามันคือห้องทำงานลับ และมีเจ้าหน้าที่คอยวิเคราะห์ข้อมูลอยู่เต็มไปหมด เมื่อจอห์นได้ฟังถึงเรื่องราวอันตรายที่เกิดขึ้น จึงตกลงทำงานให้กับวิลเลียมทันที นั่นทำให้เขากลายเป็นสายลับ วิลเลียมได้ขอให้จอห์นเก็บเป็นความลับระดับสุดยอด และเมื่อไหร่ก็ตามที่จอห์นต้องการจะส่งข้อความที่ถอดมาได้จากนิตยสาร ก็ให้เข้ามาที่สถานที่ลับนี้ โดยเจ้าหน้าที่จะทำการฝังรหัสไว้ที่แขนซ้ายของจอห์นเพื่อเป็นรหัสทางเข้าสถานที่ลับ ในวันรุ่งขึ้น พี่จอห์นก็นั่งทำงานอยู่ในห้อง แล้วก็ลืมไปสอนนักศึกษาตามเคย อลิเซีย นักศึกษาคนหนึ่งที่มาจากคลาสของเขาได้เข้ามาตาม แล้วก็เอาการบ้านมาส่ง เธอคนนี้ความจริงคือนางเอกของเรื่องนะครับ และอลิเซียก็ได้ชวนพี่จอห์นไปออกเดทด้วย แม่งพี่จอห์นมึงนี่หล่อเลือกได้จริงๆ จากนั้นทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ในขณะที่จอห์นก็ยังคงถอดรหัสให้กับหน่วยสืบราชการลับเช่นเดิม โดยอลิเซียเองรู้เพียงว่างานของจอห์นนั้นเป็นความลับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชาลส์ได้มาเยี่ยมจอห์นที่ MIT พร้อมกับหลานสาวที่ชื่อเมอร์ซี่ จอห์นจึงได้เล่าให้ชาลส์ฟังว่าเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งทั้งคู่เข้ากันได้ดีมาก และจอห์นเองก็มีฐานะที่มั่นคงคือเก็บเงินได้เยอะแล้วนะจอห์นจึงถามกับชาลว่าเขาควรจะแต่งงานไหมชาลจึงหันตอบกลับไปว่าอย่างนั้นมึงจะรอเชี่ยอะไรล่ะโทรหาโบสถ์เลยดีครับหลังจากนั้นจอห์นและก็อาลิเซียจึงได้แต่งงานกันโดยมีวิลเลียมสังเกตการอยู่ด้านหน้างานซึ่งก็มีสีหน้าเซ็งๆอะนะเพราะไม่อยากให้จอห์นมีความสัมพันธ์มากแล้วจะกระทบต่องานที่ทำหลายเดือนต่อมาในขณะที่จอห์นกำลังเอารหัสลับที่ถอดได้ไปส่งในสถานที่ลับวิลเลียมรีบขับรถมาแล้วเรียกให้จอห์นขึ้นรถอย่างรวดเร็วนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขากำลังถูกสะกดรอยจากสายลับรัสเซียจากนั้นพวกมันก็ไล่ยิงทั้งคู่ในท้ายที่สุดจอห์นและวิลเลียมเนี่ยรอดมาได้หลังจากนั้นจอห์นก็ได้บอกกับวิลเลียมว่ากูไม่ทำแม่งแล้วไอ้สัตว์งานโคตรเสี่ยงลูกปืนเลยแต่วิลเลียมก็สวนกลับมาว่าถ้าเลิกทำเขาก็จะเลิกปกป้องจอห์นเหมือนกันนั่นก็เลยทำให้พี่จอห์นแกอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะตอนนี้อลิเซียก็ท้องลูกคนแรกของแกอีก พี่จอห์นแกมีสภาวะเครียดอย่างหนักและก็มีอาการวิตกกังวลจนคนรอบข้างมองเห็นได้อย่างชัดเจนจนกระทั่งวันหนึ่งพี่จอห์นแกได้รับเชิญไปบรรยายคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งชาลส์เป็นอาจารย์สอนอยู่ในขณะที่ยืนพูดไปก็มีอาการหลอนไปนักศึกษาที่นั่งเรียนอยู่ก็พากันคิดอาจารย์มึงยังไงเนี่ยเสพหรือขาย ทันใดนั้นเองก็มีชาย3คนเดินเข้ามาทางด้านหลังอย่างมีพิรุธจอห์นได้เหลือบไปเห็นจึงเปิดประตูวิ่งหนีออกทางด้านหลังอย่างไว แต่ในท้ายที่สุดพี่แกก็โดนจับตัวไว้ได้ชาลส์ก็พยายามห้ามหลานไม่ให้เข้าไปยุ่งและก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรจอห์นได้เลยพี่จอห์นแกก็ทำได้แค่ร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่ากำลังโดนสายลับรัสเซียนั้นอุ้มตัวและก็ถูกฉีดยาจนสลบไป เมื่อจอห์นตื่นขึ้นเขาพบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชและคุณหมอที่ไล่จับเขามีชื่อว่าหมอโรเซนจอห์นจึงถามไปว่าแล้วลิซ่าไม่มาเหรอทุยโรเซนไม่ใช่โรเซ่ หมอโรเซนได้อธิบายว่าจอห์นเองนั้นเป็นโรคจิตเสื่อมคนรู้จักหลายๆคนที่เขาเห็นไม่มีตัวตนอยู่จริง แล้วก็แน่นอนละครับพี่จอห์นแกไม่มีทางเชื่ออยู่ละแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองนั้นถูกสายลับรัสเซียอุ้มตัวมาอลิเซียเมื่อรู้ข่าวก็ตามมาที่โรงพยาบาลหมอโรเซนพยายามอธิบายให้อลิเซียฟังว่าสามีของเขาเป็นโรคจิตเสื่อมแล้วก็ได้เห็นภาพหลอนจินตนาการสร้างหลายๆคนขึ้นมาซึ่งไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงยกตัวอย่างเช่นชาลส์เฮอร์แมน roommate ของเขารวมไปจนถึงวิลเลียมแพเชอร์หัวหน้างานของเขาด้วยอลิเซียก็ไม่ยอมรับครับเพราะอยู่ๆจะมาว่าผัวนางเป็นบ้าเนี่ยใครมันจะไปเชื่อพร้อมกับแย้งว่าชาลส์เฮอร์แมนนั้นมีตัวตนอยู่จริงหมอเลอเซนจึงแสดงหลักฐานว่าเขาได้โทรไปที่ปรินสตันแล้วสรุปคือตั้งแต่สมัยที่เรียนที่ปรินสตันจอห์นนั้นอยู่ห้องคนเดียวไม่ได้มีรายชื่อ roommate แต่ประการใดรวมถึงไปค้นหาหัวหน้างานที่ชื่อวิลเลียมแพเชอร์ก็ไม่เจออีกอลิเซียนางจึงหมดคำซิเว้าแต่ก็ยังมีข้อสงสัยจึงได้ตามไปค้นหาความจริงที่ห้องทำงานของจอห์นแต่เมื่อเปิดเข้าไปก็ถึงกับอึ้งรอบห้องทำงานนั้นมีแต่เบอร์โทรร้านนวดไอ้ซัดไม่ใช่ละมันเต็มไปด้วยข่าวของสหภาพโซเวียตที่ถูกตัดมาจากนิตยสารและเมื่อเธอตามไปที่ตู้จดหมายก็พบว่า งานนั้นไม่ได้ถูกเก็บไปเลยแถมซองก็ยังไม่เคยถูกเปิดเลยด้วยมันจึงชัดเจนแล้วว่าจอห์นสามีของเธอเป็นโรคจิตเสื่อมทางด้านจอห์นที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็พยายามแกะหารหัสลับที่แขนซึ่งเคยถูกฝังเอาไว้แต่เขาก็ไม่เจออะไรอีกเลยจอห์นจึงได้เริ่มเชื่อว่าเขาเป็นโรคจิตเสื่อมจริงๆและก็ได้เข้ารับการบำบัดกระบวนการบำบัดนั้นค่อนข้างทรมานอลิเซียนี่ถึงกับทนดูไม่ได้เลยทีเดียว หลังจากที่ได้รับการบำบัด10 สัปดาห์จอห์นก็ต้องกินยาต่อเนื่องอลิเซียได้พาจอห์นกลับมาอยู่ที่เมืองปรินสตันซึ่งในขณะที่กินยานี้จอห์นเองไม่สามารถทำงานหรือวิเคราะห์รูปแบบที่มันซับซ้อนได้ในจังหวะนี้น่านับถือจิตใจของอลิเซียมากนะครับต้องออกไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวและก็ต้องดูแลลูกดูแลจอห์นไปด้วยผลข้างเคียงของยาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมันทำให้จอห์นเนี่ยเขาไม่มีอารมณ์กับเมียเว้ยพี่จอห์นแกเลยตัดสินใจหยุดกินยาและหลังจากนั้นไม่นานภาพหลอนต่างๆก็เริ่มกลับมาหาจอห์นเขาได้เจอกับวิลเลียมแพเชอร์อีกครั้งวิลเลียมได้บอกกับจอห์นว่าถ้าจอห์นช่วยค้นหาระเบิดลูกสุดท้ายเขาจะพาจอห์นฝากกลับไปทำงานที่มหาวิทยาลัยอีกครั้งและการเกิดภาพหลอนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี้มันทำให้จอห์นเกือบจะเสียลูกชายไปรวมถึงได้ทำร้ายอลิเซียโดยไม่ตั้งใจไปด้วยอลิเซียจึงได้โทรตามหมอโรเซนหมอโรเซนเสนอว่าให้จอห์นเข้ารักษาในโรงพยาบาลอีกครั้งโดยเพิ่มความเข้มข้นของอินซูลินแต่พี่จอห์นแกรู้ไงว่าเข้าไปอีกรอบนี่น่าจะไปยาวไม่ได้ออกมาละจอห์นจึงตัดสินใจที่จะรักษาด้วยตัวเองซึ่งหมอโรเซนไม่เห็นด้วยเพราะไม่ใช่การวิเคราะห์เชิงตรรกะอย่างคณิตศาสตร์แต่มึงป่วยไว้บักจอห์นแต่พี่จอห์นแกก็ยืนยันที่จะไม่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ฝากหมอโรเซนให้พาอลิเซียแล้วก็ลูกให้ไปอยู่ที่บ้านแม่แต่อลิเซียตัดสินใจที่จะขออยู่กับจอห์นเพราะว่าไม่สามารถทิ้งเขาไว้คนเดียวได้ก็รักพี่จอห์นแกนะ ในเวลาต่อมาจอห์นได้ไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อขอไปนั่งทำงานในห้องสมุดตอนนี้มาร์ตินก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าภาควิชาแม้ว่าในอดีตเขากับจอห์นเคยเป็นคู่แข่งกันแต่ตอนนี้มาร์ตินก็มองเห็นจอห์นเป็นเพื่อนคนหนึ่งเขาจึงได้อนุญาต ว่าแต่จริงๆมึงไหวใช่ไหมพี่จอห์น และในวันแรกที่จอห์นไปทำงานที่มหาวิทยาลัยปรากฏว่าเขาเองได้เห็นภาพหลอนอีกคราวนี้ก็ทะเลาะไอ้ภาพหลอนนี้ผลก็คือนักศึกษามามุงดูเขาอย่างแปลกประหลาด พี่จอห์นได้กลับบ้านมาเล่าให้เมียฟังพร้อมกับบอกว่าตัวเองคงต้องเข้าโรงพยาบาลละแต่อลิเซียบอกให้จอห์นไปลองใหม่พรุ่งนี้และหลังจากนั้นเป็นต้นมาจอห์นก็ได้ไปทำงานที่มหาวิทยาลัยทำการคิดโจทย์พยายามแก้สมมติฐานต่างๆในทางคณิตศาสตร์โดยที่ตัวเขาเองก็ยังคงเห็นภาพในจินตนาการเหล่านั้นตลอดแต่จอห์นบังคับตัวเองไม่ให้พูดกับคนเหล่านั้นพี่จอห์นแกได้เดินไปทำงานแล้วก็เดินกลับทุกวันเป็นเวลาหลายปีจนพี่แกก็เริ่มแก่แล้วนะแม้ว่าในบางครั้งก็ถูกนักศึกษาล้อเลียนท่าเดินของแกแต่พี่แกก็ทำเป็นไม่สนใจและก็ไปนั่งทำงานในห้องสมุดเหมือนเช่นเคย จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีนักศึกษามาทัก แล้วก็บอกว่าเขาเคยอ่านสมมติฐานของจอห์นตัวเขาเองก็อยากที่จะคิดทฤษฎีที่มันแปลกแหวกแนวเช่นเดียวกับจอห์นเช่นกัน พร้อมกับยื่นงานวิจัยที่ตัวเองได้คิดค้นขึ้นให้จอห์นพิจารณา กลายเป็นว่าจอห์นพานักศึกษาคนนั้นมานั่งสอนและก็อธิบายบนโต๊ะห้องสมุด โดยมีกลุ่มเพื่อนๆนักศึกษามานั่งฟังกันหลายคนเลย อลิเซียและมาตินมาเห็นเข้าก็รู้สึกดีใจ โดยเฉพาะมาตินตัดสินใจให้จอห์นกลับเข้ามาสอนในมหาวิทยาลัย แล้วอยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่จอห์นสอนนักศึกษาจบคาบพอดี ก็มีอีตาลุงคนหนึ่งได้เข้ามาหาเขา หลังจากจอห์นตรวจสอบแน่ชัดแล้วว่าอีตาลุงคนนี้เป็นตัวตนจริงๆ ไม่ใช่คนในจินตนาการของเขา พี่จอห์นแกก็เลยคุยด้วย ปรากฏว่าอีตาลุงคนนี้เป็นคนที่มาแจ้งข่าวว่าจอห์นคือคนที่จะได้รับรางวัลโนเบล สาขาเศรษฐศาสตร์ นั่นเป็นเพราะทฤษฎีสมดุลไดนามิกที่เขาได้คิดค้นในมหาวิทยาลัยปรินสตันได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย แต่ต้องมาขอดูก่อนไงว่าพี่จอห์นแกบ้าหรือเปล่า พี่จอห์นแกเลยสวนกลับไปว่า บ้าก็บ้าสิวะ ถึงจะบ้าแต่ก็ไม่โง่ อีตาลุงนี่ได้พาพี่จอนแกไปที่ห้องจิบชา และจอนก็ได้รับมอบปากกาทองจากด็อกเตอร์คนอื่นๆที่อยู่ในห้องนั้น
เป็นเกียรติครับผม ขอบคุณมาก
ในช่วงท้ายของเรื่องพี่จอนได้ขึ้นพูดในงานมอบรางวัลโนเบลที่ประเทศสวีเดน โดยเขากล่าวว่าตัวเขาเองเป็นคนที่เชื่อในตัวเลข และเขาได้ค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นศักยภาพที่แน่นอน มีเพียงสมการแห่งความรักเท่านั้น และที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ นั่นเป็นเพราะคุณอลิเซีย และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Beautiful Mind ปิดท้ายเรื่องนี่กลายเป็นโรแมนติกดราม่าเฉยเลยสำหรับทฤษฎีดุลยภาพของจอห์น แนชถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับเศรษฐศาสตร์ยุคใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อรองการค้า การประมูลสัมปทานต่างๆ และเป็นเรื่องน่าเสียดายมากที่จอห์น แนชและอลิเซียเพิ่งจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปี 2558 นี่เอง ท้ายที่สุดผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ